ไปแล้ว ยังบ่ฮอดไสเลย ดาวหนาวเหรอ ยังบ่ทันฮอดไอคอนสยามเลยจ้ะทุกคน นั่งรถสามต่อพี่น้อง บรรยากาศ นั่งรถไฟสามต่อถึงสิฮอดไอคอนสยาม อันนี้ตั๋วที่สามแล้วเนาะ อันนี้คือที่สามแหละสุดท้ายแหละ เย้ <laughs> อันนี้ซื้อตั๋วที่สามแล้วพี่น้อง พอดีตั๋วที่สามฮอดไอคอนสยามพอดี พ่อใหญ่หนุ่ม ไปได้ ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็ไปธุระทำธุระพี่น้อง ตรวจสุขภาพเนาะ นั่งรถไฟสามต่อถึงสิฮอดไอคอนสยาม คิวสุดท้ายแล้วแหละ ตอนนี้คิวสุดท้าย ไปขึ้นอีกรอบสุดท้าย อ่ารถมาพอดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็รอบเที่ยวสุดท้ายเนาะ เอารถมาพอดี
อยากบังประตู
อ่า ประตูเปิดแล้ว ไปได้ <laughs> เที่ยวสุดท้ายพี่น้อง โอ้โห อยากนั่งดูวิน
ฟังพอดีเลย
อยากดูวิวไม่ได้ดูวิวเลย โอ้โห
ไปที่ละไปนู่นนั่งโดยสารเบิ่งเบิ่งวิวไป
ไปเบิ่งวิวกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นนั่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ให้เบิ่งวิวเนาะ เอาวิว อ่า รางรถไฟมาฝากแล้วจ้ะทุกคน บรรยากาศสวยสวยพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอรถออกเนาะ รถยังบ่ทันออกเทื่อ รถเขารางแล้ว บ่ออกจักเทื่อรถก็ได้ นั่งรอรถออกไม่ออกสักที อ้าว รถออกแล้วทีนี้ รถออกแล้ว รถออกแล้ว บรรยากาศสวยงามมากจ้า เหลื่อมตานะจ๊ะ ปวดตาแสบตามากเลย ท้องฟ้าสวยงาม ดูท้องฟ้าสวยงามมากๆเลย
ฮัลโหลสิ
เออ อาดาไม่ยืนถ่ายรูป <laughs> ดาไม่ยืนถ่ายรูป ไม่เห็นมันมืด เห็นท้องฟ้านี่ไงมันสวย แดด รถออกแล้วจ้าทุกคน รถออกแล้วเด้อ มื้อนี้พาเที่ยวพี่น้อง พาเที่ยว พานั่งรถเล่น วันนี้เราพานั่งรถเล่นกันนะคะ โอ้ ฮอดไอคอนสยามแล้วเด้อ ฮอดไอคอนแล้วจ้าทุกคน ใช่ไหม ไอคอนใช่ไหม เนี่ย ถึงไอคอนสยามแล้ว มื้อนี้แดดพี่น้อง มาแดด ตะเว็นส่องหน้า อ๋อ ตึกสูงๆ รถก็โยกเยกโยกเยก นี่ถึงไอคอนสยาม สถานที่ทำงานแล้วจ้ะทุกคน บรรยากาศท้องฟ้า โอ้ย งามๆค่ะ นั่งข้างหน้าเลย นี่ นี่จะเป็นไอห้างไอคอนสยาม อันนี้จะเป็นห้างไอคอนสยามนะจ๊ะทุกคน อ่า ถึงแล้วถึงแล้ว ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อ ฮะ ไปบ๊ายบาย ถึงแล้วจ้า บรรยากาศ